ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Top Business กันต่อนะคะ มาดูกันที่ The Mall Group นะคะ ก็ได้จับมือกับ 3 ศูนย์การค้า เพื่อเปิดตัว The M District ย่านสุขุมวิทค่ะ คุณสุภลักษณ์อัมพุทธรองประธานกรรมการบริษัท The Mall Group จำกัดเปิดเผยว่า ความคืบหน้าของโครงการ The M District ว่าขณะนี้นะคะ ทางโครงการอยู่ระหว่างการปรับปรุงครั้งใหญ่นะคะ โดย The Emporium นะคะ การก่อสร้างของ The M Quartier นะคะ ก็ความคืบหน้าเป็นไปตามแผนงานตามลำดับค่ะ ซึ่งการก่อสร้างและก็ปรับปรุงนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 70% แล้วก็กำลังส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้ประกอบการคู่ค้า และก็แบรนด์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปตกแต่งสถานที่ โดย The Emporium โฉมใหม่และ The M Quartier นะคะ ก็จะเปิดบริการได้ปลายปีนี้นะคะ ปลายปี 2557 นี้ โดยความโดดเด่นของ The M District นั้นนะคะ จะครบครันไปด้วยย่านที่พักอาศัย โรงแรม ออฟฟิศระดับหรูนะคะ ที่สำคัญเลยก็ยังเป็นศูนย์รวมความบันเทิงที่ทันสมัย พร้อมกับสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะคะ แล้วก็แบรนด์ชั้นนำของไทยกว่า 1,000 แบรนด์ด้วยกันค่ะ ที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าชาวไทย แล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกด้วยสำหรับโครงการ The M District นั้นนะคะ เป็นการผนึกกำลังระหว่าง The Emporium The M Quartier แล้วก็ The M Sphere นะคะ ใจกลางย่านสุขุมวิทบนพื้นที่ทั้ง 3 โครงการนี้นะคะมีกว่า 50 ไร่ค่ะ พื้นที่ของโครงการรวมทั้งหมด 650,000 ตารางเมตรนะคะ ด้วยงบลงทุนกว่า 20,000 ล้านบาทค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ตลาดของน้ำอัดลมกันบ้างนะคะอย่างแฟนตาค่ะ ครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าแฟนตาค่ะมีการอัดงบครั้งใหญ่เลยค่ะ ทุ่มกว่า 120 ล้านบาทนะคะมีการเปิดตัวแคมเปญแฟนตาแพ็กซ่าส่งสนุกเกรียนสนั่นนั่นเอง มาดูทางด้านมิสเตอร์คอสตัสเดลิอาลิสนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยค่ะได้กล่าวถึงภาพรวมตลาดเครื่องดื่มน้ำอัดลมในปี 2556 นี้นะคะว่ามีมูลค่าอยู่ที่ 46,000 ล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นมูลค่าในตลาดน้ำดำนะคะ 35,000 ล้านบาท แล้วก็ตลาดน้ำสีนะคะ 11,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจากตัวเลข AC Nielsen นะคะ ล่าสุดค่ะเดือนมิถุนายนนะคะโคคาโคล่าก็มีส่วนแบ่งในการส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะอยู่ที่ 58% แล้วก็ในตลาดน้ำสีภายใต้แบรนด์แฟนต้านะคะขณะนี้ก็มีส่วนแบ่งอยู่ที่ 76% เลยทีเดียว ซึ่งเป็นการเกิดจาก การเป็นแบรนด์นะคะที่อยู่ในใจผู้บริโภคแล้วก็พยายามมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาตอบสนองอย่างต่อเนื่องค่ะส่งผลให้แบรนด์ทั้ง2 segment นะคะมีการเติบโตที่เร็วแล้วก็กลายเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคได้ง่ายนั่นเองซึ่งในขณะเดียวกันนะคะแฟนต้าประเทศไทยค่ะก็ถือเป็นตลาดที่ใหญ่อันดับ 4 ของโลกด้วยนะคะจากกว่า 200 ประเทศที่เข้าไปวางตลาดด้วยเอกลักษณ์ของแบรนด์นะคะที่สร้างความสนุกสนานแบบไม่หยุดนิ่งรองจากสหรัฐนะคะเม็กซิโกบราซิลแล้วก็ประเทศไทยที่เป็นอันดับที่ 4 นั่นเอง มาดูทางด้านคุณอคิรานพคุณขจรนะคะผู้จัดการผลิตภัณฑ์อาวุโสเครื่องดื่มแฟนต้าบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัดนะคะได้กล่าวว่าเพื่อตอกย้ำการเป็นผู้นำตลาดนะคะในปีนี้ค่ะก็มีการอัดแคมเปญนะคะด้วยงบประมาณถึง120ล้านบาทถึงสิ้นปีเลยทีเดียวล่าสุดค่ะก็มีการออกแคมเปญออกมานะคะนั่นก็คือแฟนต้าแพ็กซ่าส่งสนุกเกรียนสนานออกเติมความสนุกด้วยกิจกรรมทางการตลาดแบบครบวงจรแต่ว่ากิจกรรมนี้นะคะจะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ก็ยังคงเป็นผู้นำตลาดอยู่ แล้วก็พยายามที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับออกมาสู่ผู้บริโภคนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะแคมเปญนี้เนี่ยเราก็ได้ไอเดียมาจากการที่เราเห็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะครับมีการส่งข้อความทางไลน์นะครับทางโซเชียลมีเดียทาง Facebook ทั้งหลาย เราก็เลยได้ไอเดียขึ้นมานะครับ ในการเอามาคิดบน packaging นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันที่เป็น ไอเดียตอนแรกครับผมข้อความเนี่ยจะอยู่ใน packaging นะครับก็จะมีกระป๋องแล้วก็ PET นะครับในส่วนลายเนี่ยจะเป็นลายสติกเกอร์ซึ่งจะช่วย drive ในแง่ของภาพของตัวการ์ตูนนะครับเราจะมีตัวการ์ตูนในการ ส่งเรื่องของอารมณ์ทั้งหลายนะครับใน 16 แบบที่เราจะมีนะครับซึ่งเป็นตัวการ์ตูนเดียวกันที่อยู่ในกระป๋องแล้วก็ในขวดนะครับแต่ว่าข้อความเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในลายทั้งหมดนะเพราะว่ามันจะยาวนะครับแคมเปญนี้เราเตรียมเงินไว้120 ล้านนะครับก็ โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีสินค้าวางอยู่ในตลาดเนี่ยจากวันนี้ไปนะครับจนถึงประมาณสักเดือนตุลาคมนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังมีถ้าเกิดว่าได้รับแรงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับก็จะมีอาจจะ ผลิตซ้ำแล้วก็อาจจะยาวไปถึงสิ้นปีนะครับกิจกรรมของแฟนต้าเนี่ยนะครับนอกจากจะเพิ่มความสนุกแล้วก็ให้กับ ชาวแฟนต้าที่ได้ใช้แพ็คนี้นะครับในการส่งเล่นด้วยกันเนี่ยนะครับเราก็คาดหวังในการจะเพิ่มฐานกลุ่มลูกค้าเหมือนกันนะครับเราก็มองว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวช่วยทำให้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะครับก็สามารถที่จะ มีความสนุกกับแฟนต้าได้นะครับเราก็คาดหวังค่อนข้างสูงครับกลุ่มเป้าหมายแฟนต้าเนี่ยก็เป็นเป้าหมายเดียวกันทั่วโลกนะครับเราเจาะกลุ่มเป้าหมายที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับก็ตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีกลุ่มที่เป็นผู้ที่รักความสนุกนะครับเรียกว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่เหมือนพวกเราก็ได้นะครับที่ยังมีความสนุกสนานในชีวิตอยู่ก็สามารถที่จะดื่มแฟนต้าแล้วก็สนุกสนานกับแฟนต้าได้ปัจจัยที่ทำให้แฟนต้าเนี่ยมีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีสามารถครองใจผู้บริโภคเนี่ยผมว่าก็จะมาจากการที่เรามีกิจกรรมนะครับนำเสนอให้กับผู้บริโภคเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่า จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งเราก็มีของเรียกว่านำเสนอของใหม่ๆให้กับผู้บริโภคหลายๆหลายๆหลายๆอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เหมือนกับโตมาด้วยกันนะครับเด็กใหม่ๆก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแฟนต้านะครับเราก็เป็นเวลาพูดถึงน้ำสีก็จะต้องเป็นแฟนต้านะครับ
สำหรับแคมเปญนี้นะคะต้องบอกว่าเมื่อจะอาจจะสร้างสีสันนะคะให้กับผู้บริโภคได้ รวมไปถึงเปลี่ยนวันธรรมดาที่คุณเนี่ยตึงเครียดจากการทำงานนะคะก็สามารถมาสนุกร่วมกับแฟนต้าได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการดึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมด้วยนะคะจากเดิมค่ะกลุ่มเป้าหมายของทางโคคาโคล่านะคะทั่วโลกเลยค่ะจะอยู่ที่อายุระหว่าง 12 ปีขึ้นไป รวมไปถึงในทุกช่วงอายุที่อยากมีความสนุกของการดึง Innovation เข้ามาทำการตลาดในครั้งนี้ด้วยนะคะ และในแง่ของการเพิ่มส่วนแบ่งตลาดน้ำสีนั้นค่ะมองว่าจะเติบโตอยู่ที่ 76% เท่าเดิม หรือว่าเพิ่มส่วนแบ่งอย่างน้อยก็ 2% เป็น 78 ปีในสิ้นปีนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะยังอยู่ที่ตลาดน้ำอัดลมกันนะคะ ก็มาดูที่คิกาปูค่ะ ก็ได้จัดโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดคนรุ่นใหม่ค่ะ ขณะนี้แม้ว่าตลาดน้ำอัดลมในเมืองไทยนะคะ จะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะคะ จากแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากทั่วโลกนะคะ ทั้งโค้กเป๊ปซี่บิ๊กโคล่านะคะ รวมไปถึงเครื่องดื่มโคลาแบรนด์ไทยหรือที่เรียกว่า S นั่นเองนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการทำตลาดนี้มาอย่างยาวนานค่ะ แต่ด้วยมูลค่าตลาดรวมที่มีมากถึง 45,000 ล้านบาทนะคะ แล้วมีอัตราการเติบโตต่อปีในเกณฑ์ที่สูง จึงมีความหอมหวานมากนะคะ ที่จะทำให้ผู้สนใจหาซื้อสินค้าเข้ามานะคะ เพื่อที่จะแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาด ล่าสุดนะคะเครื่องดื่มแบรนด์คิกาปูจอยจูสนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของคิกาปูนะคะ ถูกนำกลับมาจำหน่ายในไทยอีกครั้งตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ โดยบริษัทอยู่ฮงอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มจำกัดผู้ได้รับลิขสิทธิ์และผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ที่ผ่านมาก็ได้เริ่มทยอยนำสินค้านะคะ เข้ามาผลิตในโรงงานนะคะ ที่ประเทศมาเลเซีย เป็นสินค้าชนิดกระป๋องนะคะ แล้วก็เน้นวางจำหน่ายในร้านโมเดิร์นเทรดต่างๆ ในราคา 15-16 บาทต่อกระป๋องค่ะ เช่นที่ Family Mart นะคะ Get It ตั้งหัวเสงมินิมาร์ทเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ได้ร่วมกับ Tiger Mart นะคะ ในปั๊มเอสโซจัดโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะคะ โดยจัดตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมโรดโชว์นะคะ ด้วยการเปิดบูธเพื่อแนะนำแล้วก็จำหน่ายสินค้าตามสถานที่ต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะแหล่งข่าวจากวงการเครื่องดื่มรายใหญ่ได้กล่าวว่าการกลับเข้ามาทำตลาดใหม่ของคิกาปูนะคะ ก็หลังจากหายไปจากตลาดเครื่องดื่มของไทยนานกว่า 35 ปี จะต้องเผชิญหน้ากับ